งานพี่น้อง
โคตรเตรียมน้ำบอ
ทันเดอร์
จังหวะเขาใส่ประโยชน์แบบนี้โตเกียวมิวสิก
ลำซิ่งอะไรอยู่ตรงนั้นก็มีอีกด้วยนั่น
จังหวะเอาลำซิ่งของ
เราจะได้ล้างห้องน้ำไหมคะ
โตเกียวมิวสิกไว้ตั้ง
แต่ว่ามันไม่มีอะไรไงระบบไฟมันอยู่กับ ไอ้เขาเรียกอะไรเนี่ยสะอาดอยู่นะพูดถึงว่า
น้องสแตมล้างห้องน้ำเยอะๆนะคะจะได้เปิดมาสวย
แต่ว่าล้างอ่างล้างอะไรลูก
คือ
หน้า
ลุงเดี่ยวเขาบอกว่าลุงเดี่ยวเขาอยากล้าง
เอาหมวกแหมกูจะเลิกเทนมือเดี๋ยวไปหมวกบุ๊กเบิร์เขาแหม ออกมาเลย เตรียมห้องน้ำล้างห้องน้ำรับแขกรับไทยรับแขกพี่น้องแขกไปไทยมา เอาไปไว้นู่นได้ไหมทีเดียวเขาจะใส่หมวกกันนี่เขาไปใส่มือนี่
ใส่ไหม
ใส่
ให้บอกเรื่องกับ
บอเขาจะใส่บอมืออื่นน้ำมือเบี้ยอย่างดอกน้ำบายน้ำเทียงใส่เบิ้งหมอลำ
ผู้ใดที่สิได้บอกเรื่องกับ
เอาไปไว้นะบอ
เดี๋ยวเฮ็ดงาน
มือนี่แหละก้อนเอาเลย
อันหมวกงานซี่เขียงที่ว่าจะออกมาแจก
มือแรงมันบอ
บ่รู้อัน
อ๋อหมวกเก็บมันบอ เวทีหมอลำมาแล้วครับ เวทีหมอลำมาแล้วพี่น้อง ลงทางก็เริ่มมาแล้ว
ฉีดยามาแล้วง่วงนอนมากของงีบก่อนเด้อ
เป็นแต่ยั่งบาละแม่เอ้ย อย่าเฝ้าตายเด้อคนถ่ายอย่าเฝ้าอย่าตายเด้อเขาถ่ายโซนหนาอะไรอยู่ดิ
เอาตายหนูไปฉีดยามาแล้ว
ตายไม่ได้นะ
แต่ตอนนี้ง่วงมากขอนอน
โอเค ห้ามตายเด้อเขาโซนหนาดิ อันเสร็จแล้วนะสแตม <coughs> เอาถังขยะไปไว้ในห้องแต่ละห้องเลยถังขยะเนี่ย
ห้องน้ำเหรอ
<coughs> ใช่ห้องแล้วถังเลยตะกร้าคือขยะนะ
เราต้องล้างห้องน้ำก่อนไหมล่ะ
มันแค่ไหน
ก็ไม่ได้
ก็
ก็ฝุ่นเฉยๆ
แค่ล้างให้มันดูดีให้มันที่สุดแหละ
ถ้ากับมาตกแทน
ชุดพี่กีตาร์คือชุดกีตาร์คือเหมาะสมสำหรับการทำงานมันนี้ที่สุด
คือพอมาก
พอมาก
กับแต่ว่าชุดซอปเปอร์ก็เป็นห่วงอยู่
พอพี่ชอบนะไม่เท่าไหร่พี่แม็กค่ะ
ผ้าเดี๋ยวหน่อยเห็นงานพี่น้องผ้าเดี๋ยวหน่อย
หรือว่าเราจะสาดน้ำลงมาก่อน
รถไปแบบป๊าด ป๊าดพี่น้องเสาเอกเสาโทจริงมั้ยนี่ เขาไปงานจังหวัดคุณนะ ป๊าด เบอร์ครับว่าได้ฮิตกระไดพี่แวนฟินแลนด์น่ะนะพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เรียนเชิญเด้อป๊าด แต่ว่าข้างล่างบรรยากาศดีมาก ไม่ได้ไปเช่าที่มันยากเลย พี่น้องงานเอียงเนี่ยมันใหญ่ขักใหญ่เนี่ยเห็นไหมป๊าด ปาติโทปาติโท งานช้างขอนแก่น หรือเปล่าเนี้ย พรุ่งนี้คน 5,000 มางานไม่เกินจริง ป๊าด งานอย่างนี้ สมบูรณ์นี่
สมโพธิ
อันฉลองโบสถ์กับป่านเลย
ว่าอันนี้แค่ขนาดแค่ว่าเสาเอก
ซ่อมซ่อมซ่อม
โอแมนถ้าติดไฟประดับมาเด้อ งานกาชาด
ไอเสียงใช่ไป ที่เอารถไถมาประเทศนี้ รถไถหนึ่งคัน
เก้าอี้พี่น้องเก้าอี้ราคาอะไรเนี่ย เก้าอี้เยอะมาก ป๊าบ ข่อยคือว่าข่อยเห็นหน่อยนะพี่น้องข่อยคืออยากคักแท้ ป๊าบ ป๊าบ ข่อยก็ได้บอกแม่แอนว่าเขาไปฉีดยามาแล้วขอนอน แต่ว่าจะเฝ้าตายด้วยเขาถ่ายซ้อมนาลายอยู่สันดอก
ไปอีกเส้นหนึ่งอะนะบ้านอยู่หน้ารถดำนะ
มาหรอ
เปิดหน้าคันนี้ครับเปิดว่าได้มุนในคันนี้
โอเค
ป๊าด บุญคุณล้านบอนี่
นี่โต๊ะเพิ่นมาเอาลงหนาเวที100โต๊ะ
เก้าอี้ได้ตัว
800ตัว100โต๊ะโต๊ะละ8ตัวเอ้ยเก้าอี้9ตัวเอ้ย8ตัว
งานตุ่มสีเมืองยุ่มย่อง
9 800รับคนได้800คน ซุ่มยืนอีก
ขมองกะขามันเป็นง่ายขึ้นมองเนี่ยผมมองแล้วกั้งโต๊ะหลายๆคนเนาะเขามานั่งก่อนเนาะ กินลงท่าละกัน
ยังกังเว้นเขาเจ้ากันนางยังกังเว้นเขาเจ้ากันนางให้เขาเบิ่งหมอลำผู้ใดสินาง
จังไหนมันคือเดียเท่
โอ้ยนาห้านบ่มีคำว่าแดดค่ะ สงกรานต์เฮาก็เล่นทั้งสี่ล่ะตากแดดเฮาขี่รถเล่นบ่แดดค่ะลงเลย
แต่ว่าก็ยีน่ะย้อนเขาเต้นได้ให้เต้นละ10แม่นะให้ช่องเอาไว้ให้พูดให้น้องท่าเขานางแหม่
อันไหน อ๋อแม่นค่ะ
แต่คือเขาได้มาบ้านหลักใส่เขาว่างโหลดเขาก็ต้องโยงเอง
อ๋อ
ปอนช่องละ10 อัน10 อันเพราะว่า
ให้เขาเจ้าติดตั้งหลังไว้เพราะว่าข้างหน้าสิเป็นโต๊ะ
แม่
แม่นมันอยู่โต๊ะ
ก็เขาว่าเอาว่า10 อันนี้ช่องละ10 อันเลย
อ๋อค่ะ
เพราะว่าคนทำทานจะได้แบบ
เพราะว่าเพิ่นสิได้นั่งพร้อมเนี่ยบ่แม่นให้เพิ่นยืนแต่อย่างเดียว
มีโรงทานในฝันด้วยนะ
ก็จังลาเพิ่นก็สิ
ให้เขาเจ้านั่งนำ
ไม่พอ เป็นนั่งไงเขาให้นั่งเล่นนั่งอะไรบ้านฮัก
วางของ นั่งเมืองหมอลำต่อแม่โอเคค่ะ
แมน
บอสมีโรงทานในฝันด้วยนะ
อะไรเบียร์ จริงๆเหรอเนี่ย
จริง
เอ้า สั่งทำป้ายแล้ว
ที่ได้โพส
จริง
อีหลี
<coughs> ลงทานเบียร์
บอสเขาก็เลยว่า10ลังลังละ12ขวด แก้วละเอ้ย5ขวด ขวดหนึ่ง5มาสัญญาณเจ้าเจ้าฮ้อนอย่ามา
พี่น้อง
เมื่อเช้าโทรมา confirm แล้ว
เตี้ย โรงทานเบียร์ โรงทานเบียร์
ก็เลยว่าช่วงเช้า ดีๆแล้วเนาะหลังนั้นเขาก็เบิ่งหมอลำเขาก็ต้องกินเครื่องดื่มอยู่แล้วก็สิบ่มีไผว่าหยัง เอารถสวน
แม่ยังอะไรนะไปมุนยังเขาละมูเด้งเอ้ย
โอ้ยโซกรถเขาเจ้าจนบ่ติง โอ้
ปาดลงทานเบียร์ คนจะบ่หลายตะพือ ปาด พรุ่งนี้มีโรงทานเบียร์เด้อ ประกาศประกาศพรุ่งนี้มีโรงทานเบียร์ <coughs> มองนางมือสอบพี่น้อง ต้อนรับแฟนคลับ FC เอากำถูอันนี้มันรู้ดีแท้เกิบเนี่ยก็ได้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องรู้ดีให้ พาไปสวัสดิ์ลงท่านเบียร์มืออื่น ยอดลงท่านเบียร์ แจกเบียร์ฟรีเนี่ย ป้าบารมีโตเกียว คอยคนลุก คอยคนลุกอีกกับอะไรอย่างเงี้ยกับความรักจาก FC แบบ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของโตเกียวแบบ มันสุดคำจะพูดจริงๆ มันหมดคำบรรยายจริงๆ บุญบารมีสะสมไปพี่น้อง มาปัจจุบันเห็นเป็นหยังก็คือมักสะสมบารมีสะสมบุญ <coughs> ข่อยเชื่อว่า <coughs> ผมเชื่อว่าในการแบบว่าทำบุญเนาะ มันจะปกป้องเราจากสิ่งชั่วร้าย สั่งสมบารมี สร้างสมบารมี บารมี มีแต่ชื่อเสียงบ่มีบารมีนี่ก็ทำงานยากอยู่พี่น้อง ก็ทำงานยากอยู่ ไปใส่ซุ่มนี่ มั่ง แต่ว่าหาคนมั่งอยู่ มันดึงออกได้ปะ
ตายไม่เห็นอย่างนี้เนาะ
<laughs> นี่เด้แม่อ่านป้ายที่ละนี่มืออื่นมาเด้อ มาบ่มืออื่นน่ะ มาในเด้อครับ มาเต้นหน่อยนะฮั่น ครับผม อันนี้แม่อยู่บ้านไหนนี่ หรอ หรอ
เอาไปเนี่ย
<laughs> มา ลงมาครับ ลงมา ลงมา
ถ่ายรูปก่อนคราวเดียวไหนๆก็เจอแล้ว
แอบไปหน่อยบอลระวังลงข้างหลังมาไหล FC ผ่านมาพอดี เออ ถอรถเบี้ยน ถอเลย บังเอิญด้วยใครยืนอยู่ข้างทางบอก
เจอคนแท้ ที่อยู่ในเมืองนี่แหละ
บอกครับ มืออื่นเรียนเสื้อเด้อมาเบิ่งหมอลำน้ำกันครับ
ว้าวแล้ว เฮ็ดจังไดล่ะผู้บ่าวชายมึงไหนมึงสิรอ
ได้ไหมครับ มาถ่ายข้างหน้าดีกว่าเนาะจะได้ปลอดภัย
แม่น นี่นี่